มีเรื่องที่น่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้ได้นะคะสำหรับผู้ที่อาจจะหลงเชื่อการโฆษณาขายสินค้าผ่านสื่อออนไลน์ค่ะโดยเฉพาะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผลิตภัณฑ์ลดความอ้วนที่ปรากฏว่าเป็นผลิตภัณฑ์ปลอมนะคะในชื่อโอ้โหบายปูนิ่มที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะหลังจากที่ตำรวจยึดของกลางเตรียมที่จะขยายผลในคดีนี้นะคะติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
ทหารเข้าบุกยึดโกดังผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและเครื่องสำอาง โอโหบายปูนิ่ม ขนย้ายใส่รถบรรทุก รวมมูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านบาท สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลก ตรวจสอบจากฉลากแสดงข้อมูลที่ผลิต ไม่ตรงกับที่ขออนุญาต ไม่มีข้อความแสดงรายละเอียด ที่ตั้งของผู้ผลิตและผู้นำเข้า พบเลขอย.เป็นของผลิตภัณฑ์อื่น รวมทั้งตรวจพบสารไซบูทามีน เป็นสารในผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สารนี้มีอันตรายต่อร่างกาย
ทางอย.เองเนี่ยได้เลิกทะเบียนตัวนี้ไปตั้งแต่ปีห้าสามนะครับ ซึ่งก็เนื่องจาก ตัวไซบูทามีนเองเนี่ยมันไปเพิ่ม มันมีโทษคือไปเพิ่มพวกความดันโลหิตนะครับทำให้เกิดความดันโลหิตสูงเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ ในผู้ป่วยบางรายแล้วก็เพิ่มความเสี่ยงของผู้ป่วยที่มีประวัติเป็นโรคเลือดหัวใจ อาจจะหัวใจวายหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือ โรคหลอดเลือดสมองนะครับก็ทำให้เกิดอันตรายต่อต่อผู้ป่วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีตัวนี้ผสมอยู่เนี่ย ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยซึ่งเป็นข้อห้ามเนี่ยก็แสดงว่าเป็นอาหารไม่บริสุทธิ์นะครับ ก็ มีโทษ ในทั้งจำทั้งปรับนะ
โอ้โห เป็นตราสินค้าผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนัก ขายมากว่า สาม ปี มีปูนิ่มสิรินทาเล็งศิลป์เป็นประธานบริษัท ภายใต้ชื่อโอ้โหสลิมพลัสจำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์เคยเปิดเผยผ่านเว็บไซต์ผู้จัดการออนไลน์ว่า สินค้านี้เน้นขายออนไลน์ ผ่านตัวแทนจำหน่าย ไม่มีหน้าร้าน เธอเริ่มธุรกิจจากการส่งต่อข้อมูลสินค้านี้ไปยังกลุ่มเพื่อนบน เฟซบุ๊ก เมื่อสินค้าติดตลาดจึงติดต่อโรงงาน จ้างทีมวิจัย ตั้งชื่อแบรนด์ เน้นให้คำปรึกษากับลูกค้า สินค้าจึงถูกแนะนำต่อ ในเพจ Facebook มียอดกดถูกใจไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน ครั้ง และยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
การที่คุณโพสต์ข้อความขายของลงบนอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันถือเป็นการโฆษณาไปเรียบร้อยแล้วไอ้เนื้อหาที่คุณโฆษณาเข้าไปเนี่ยผิดไหมคุณบอกไหมว่าตัวอาหารเสริมตัวนี้เนี่ยสามารถลดน้ำหนักได้ลดความอ้วนได้ถ้าคุณพูดอย่างนั้นเนี่ยผิดกฎหมายแน่นอนเนาะผิดกฎหมายในสองสถานพรบพรบอาหารเนี่ยบอกเอาไว้ว่าถ้าคุณโฆษณาสรรพคุณของอาหารคุณต้องขออนุญาตอย่างที่สองก็คือคุณต้องไม่โอ้อวดสรรพคุณ ทำให้เข้าใจผิดจากความเป็นตัวของมันเองในเมื่อตัวมันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมันก็คืออาหารมันไม่สามารถจะมาออกฤทธิ์ในเชิงทางยาได้ไม่สามารถบอกว่าลดความอ้วนลดน้ำหนักกินแล้วผอมกินแล้วขาวกินแล้วสวยอย่างนั้นไม่ได้
ขณะที่เว็บไซต์ คลับโอโห ดอท คอม ที่ขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ได้ประกาศยุติการขายสินค้า และคืนเงินให้กับลูกค้าที่โอนเงิน ยืนยันว่าบริษัทไม่ได้หลอกลวง วิภาปิ่นแก้ว ไทย พี บี เอส รายงาน